ยากจนไม่มองคนเหยียดเหยียดไม่รังแกรังเกียจคิดเบียดเบียนใจใคร มีจนวัดใจคนไม่ได้จนแต่รวยน้ำใจผู้ยิ่งใหญ่แห่งความจน
ถึงเวลาต้องเปลี่ยน ถึงเวลาต้องเปลี่ยน กราบเรียนมายังพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลมวกเหล็กอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีที่เคารพรักทั้ง 13 หมู่บ้านครับวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 นี้โปรดเลือกนายเจเด็ดขำพลอยเบอร์ 2 เจเด็ดขำพลอยเบอร์ 2 เบอร์ 2 เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมวกเหล็กของเราคนเก่งคนดีมีความรู้มีประสบการณ์เคยดำรงตำแหน่งนายกอบต.มวกเหล็กมาแล้วเมื่อปี 2546 พี่น้องคุ้นเคยและรู้จักดีและเคยเป็นประธานศาลเจ้าพ่อมวกเหล็กคนของชุมชนมีจิตอาสาเป็นกันเองติดดินเรียกใช้เรียกหาได้อย่างมั่นใจเลือกนายกครั้งนี้พี่น้องชาวตำบลมวกเหล็กเลือกจะเด็ดขำพลอยเบอร์ 2 จะเด็ดขำพลอยเบอร์ 2 เบอร์ 2 มาครั้งนี้ขอเสนอตัวทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยดีเช่นเดิมเพื่อสารงานต่อก่องานใหม่โปร่งใสจริงใจมีวิสัยทัศน์ดีมีอุดมการณ์มีความรับผิดชอบสูงเพื่อการเปลี่ยนแปลงและสร้างสรรค์โปรดให้โอกาสดีๆแก่คนคุณภาพได้กลับมารับใช้ทุกท่านเช่นเดิมในตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมวกเหล็กของเราช่วยๆกันนะครับพี่น้องบ้านเรา 28 พฤศจิกายนนี้เลือกจะเด็ดขำพลอยเบอร์ 2 จะเด็ดขำพลอยเบอร์ 2 เบอร์ 2 ท่องให้ขึ้นใจพร้อมส่งเสริมพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางไฟฟ้าประปาแหล่งน้ำต้องมีอย่างเพียงพอและทั่วถึงส่งเสริมงานด้านการศึกษาอย่างจริงจังให้มีประสิทธิภาพส่งเสริมงานด้านสาธารณสุขดูแลใส่ใจสุขภาพพี่น้องประชาชนส่งเสริมงานด้านการศาสนาศิลปะประเพณีวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นส่งเสริมด้านการกีฬาการออกกำลังกายและกิจกรรมนันทนาการบริหารจัดการสวัสดิการพี่น้องประชาชนให้สะดวกรวดเร็วมีประสิทธิภาพจัดให้มีหน่วยกู้ชีพกู้ภัยที่พร้อมบริการพี่น้องประชาชนอย่างทันท่วงทีส่งเสริมกลุ่มอาชีพต่างๆเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนรวมตลอดถึงนโยบายดีๆโครงการที่จำเป็นพร้อมปฏิบัติอย่างเด่นชัดเป็นรูปธรรมแน่นอนครับเลือกจะเด็ดขำพลอยเบอร์ 2 จะเด็ดขำพลอยเบอร์ 2 จะเด็ดขำพลอยเบอร์ 2 เบอร์ 2 กลับมาครั้งนี้ต้องดีกว่าเก่าตำบลมวกเหล็กของเรา ต้องเจริญแน่นอน เลือกคนคุณภาพทำงานเป็นเข้าใจเข้าถึงคนดีติดดินเป็นกันเองสุดๆคลุกคลีตีโมงกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพื่อรับทราบปัญหามาดีโดยตลอดด้วยอุดมการณ์และความมุ่งมั่นตั้งใจจริงพูดจริงทำได้ใจซื่อถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งเพราะเราเชื่อว่าการเป็นนายกอบต.ที่ดีต้องไม่นิ่งดูดายใส่ใจปัญหาความทุกข์ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอย่างตรงไปตรงมาไม่ผิดหวังครับวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาพี่น้องชาวตำบลมวกเหล็กที่เคารพรักทั้ง 13 หมู่บ้านช่วยกันเปลี่ยนแปลงและสร้างสรรค์ด้วยการเปิดโอกาสให้นายเจเด็ดขำพลอยเบอร์ 2 เลือกนายเจเด็ดขำพลอยเบอร์ 2 เจเด็ดขำพลอยเบอร์ 2 เบอร์ 2 เลือกเบอร์ 2 เป็นนายกอบต.มวกเหล็กบ้านนี้เมืองนี้เจริญแน่นอน
คนจ
จนแต่รวยน้ำใจ
น ใครจะว่ายากจน
คนจนผู้ยิ่งใหญ่ คนจน
จนแต่รวยน้ำใจ
ใครจะว่ายากจน
คนจนผู้ยิ่งใหญ่
ถึงเวลาต้องเปลี่ยน ถึงเวลาต้องเปลี่ยน กราบเรียนมายังพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลมวกเหล็กอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีที่เคารพรักทั้ง 13 หมู่บ้านครับวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 นี้โปรดเลือกนายเจเด็ดขำพลอยเบอร์ 2 เจเด็ดขำพลอยเบอร์ 2 เบอร์ 2 เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมวกเหล็กของเราคนเก่งคนดีมีความรู้มีประสบการณ์เคยดำรงตำแหน่งนายกอบต.มวกเหล็กมาแล้วเมื่อปี 2546 พี่น้องคุ้นเคยและรู้จักดีและเคยเป็นประธานศาลเจ้าพ่อมวกเหล็กคนของชุมชนมีจิตอาสาเป็นกันเองติดดินเรียกใช้เรียกหาได้อย่างมั่นใจเลือกนายกครั้งนี้พี่น้องชาวตำบลมวกเหล็กเลือกจะเด็ดขำพลอยเบอร์ 2 จะเด็ดขำพลอยเบอร์ 2 เบอร์ 2 มาครั้งนี้ขอเสนอตัวทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยดีเช่นเดิมเพื่อสารงานต่อก่องานใหม่โปร่งใสจริงใจมีวิสัยทัศน์ดีมีอุดมการณ์มีความรับผิดชอบสูงเพื่อการเปลี่ยนแปลงและสร้างสรรค์โปรดให้โอกาสดีๆแก่คนคุณภาพได้กลับมารับใช้ทุกท่านเช่นเดิมในตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมวกเหล็กของเราช่วยๆกันนะครับพี่น้องบ้านเรา 28 พฤศจิกายนนี้เลือกจะเด็ดขำพลอยเบอร์ 2 จะเด็ดขำพลอยเบอร์ 2 เบอร์ 2 ท่องให้ขึ้นใจพร้อมส่งเสริมพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทางไฟฟ้าประปาแหล่งน้ำต้องมีอย่างเพียงพอและทั่วถึงส่งเสริมงานด้านการศึกษาอย่างจริงจังให้มีประสิทธิภาพส่งเสริมงานด้านสาธารณสุขดูแลใส่ใจสุขภาพพี่น้องประชาชนส่งเสริมงานด้านการศาสนาศิลปะประเพณีวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมด้านการกีฬาการออกกำลังกาย และกิจกรรมนันทนาการ บริหารจัดการสวัสดิการพี่น้องประชาชน ให้สะดวกรวดเร็ว มีประสิทธิภาพ จัดให้มีหน่วยกู้ชีพกู้ภัยที่พร้อมบริการพี่น้องประชาชนอย่างทันท่วงที ส่งเสริมกลุ่มอาชีพต่างๆ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชน รวมตลอดถึงนโยบายดีๆ โครงการที่จำเป็น พร้อมปฏิบัติอย่างเด่นชัดเป็นรูปธรรมแน่นอนครับ เลือกจะเด็ดขำพลอยเบอร์ 2 จะเด็ดขำพลอยเบอร์ 2 จะเด็ดขำพลอยเบอร์ 2 เบอร์ 2 กลับมาครั้งนี้ต้องดีกว่าเก่า ตำบลมวกเหล็กของเรา ต้องเจริญแน่นอน เลือกคนคุณภาพทำงานเป็น เข้าใจเข้าถึง คนดีติดดิน เป็นกันเองสุดๆ คลุกคลีตีโมงกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน เพื่อรับทราบปัญหามาดีโดยตลอด ด้วยอุดมการณ์และความมุ่งมั่นตั้งใจจริง พูดจริงทำได้ใจซื่อถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง เพราะเราเชื่อว่าการเป็นนายกอบตที่ดี ต้องไม่นิ่งดูดาย ใส่ใจปัญหาความทุกข์ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอย่างตรงไปตรงมา ไม่ผิดหวังครับ วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา พี่น้องชาวตำบลมวกเหล็กที่เคารพรักทั้ง 13 หมู่บ้าน ช่วยกันเปลี่ยนแปลงและสร้างสรรค์ ด้วยการเปิดโอกาสให้ นายเจเด็ดขำพลอยเบอร์ 2 เลือกนายเจเด็ดขำพลอยเบอร์ 2 เจเด็ดขำพลอยเบอร์ 2 เบอร์ 2 เลือกเบอร์ 2 เป็นนายกอบตมวกเหล็ก บ้านนี้เมืองนี้เจริญแน่นอน